สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกันในแล้วช่องรถไฟไทย วันนี้ จะพาไปชมการก่อสร้างทางรถไฟสายเด่นชัยเชียงรายเชียงของ มีอะไรมา ให้ชมกันบ้าง ครับ ตามมาชมครับตามมาครับ สวัสดีครับ ช่องรถไฟไทยพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้วันอาทิตย์นะครับท่านผู้ชม ตีจากพะเยามา เก็บงานที่ ลำปางนะครับอำเภองาวลำปาง อาร์ บี หนึ่งสองสาม ให้ลายปริ้นนะครับให้ลายปริ้นก็สัก ยี่สิบนาที ครับ ตรงที่ มีแบบสีส้มอยู่นะครับ เก็บภาพเช้าๆ วันอาทิตย์สบายๆครับ อาร์ บี หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสี่ หนึ่งสองห้า ถัดไปก็เป็นสถานีบ้านปงเตานะครับท่านผู้ชม ชมใกล้ๆนะครับเดี๋ยวพาท่านผู้ชมชมใกล้ๆ ให้ลายปริ้นนะครับ นี่ครับลายปริ้นเบอร์สองนะครับให้ลายปริ้น ตัวถัดมาเบอร์สามนี่ครับลายปริ้นเสร็จแล้ว ครับ มาให้ลายปริ้น หนึ่งสองสามสี่แปดตัวนะครับแปดตัวแปดจุด ครับก็เก็บภาพเช้าๆวันอาทิตย์สบายๆ ไม่ค่อยยังไม่ค่อยร้อนนะครับ ก็จะสายสักนิดหนึ่งนะครับ แปดโมงสี่สิบ เริ่มแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเช็ค back four ช่างมาแต่เช้าละนะครับช่างสเวย์มาแต่เช้า สายมันร้อนนะครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้เรามา ให้ลายปริ้นนะครับมาเช็คแบบให้ลายปริ้น นี่ครับลายปริ้นตัวที่มีแบบสีส้ม เข้าอยู่นะครับ แปดจุดนะครับท่านผู้ชมลายปริ้น นะครับ เบอร์สองนี่เบอร์สามเบอร์สาม นะครับก็จะให้ลายปริ้นแบบนี้แล้วก็เข้า วางแบบแล้วก็เทหัวปริ้นนะครับแล้วก็วางคานได้เลยนะครับท่านผู้ชม นะครับเก็บภาพเช้าๆอัปเดต เป็นไฮไลท์ เช้าสักคลิปหนึ่ง นะครับการ ก่อสร้างทางรถไฟสายเด่นชัยเชียงรายเชียงของ นะครับ ก็พยายาม อธิบายบ้างนะครับให้ชม ภาพประกอบไปด้วยครับ เช้าๆนะครับท่านผู้ชม ครับขอบพระคุณ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ Subscribe นะครับที่ท่านผู้ชมเข้ามาให้กำลังใจแอดมินครับการสร้างทางรถไฟ สายเด่นชัยเชียงรายเชียงของแอดมินเสนอคลิปทุกวันนะครับวันละคลิปสองคลิป อัปเดตความคืบหน้าให้ชมกันทุกวัน ครับแล้วเราไปเช็ค back four กันตามมาครับ นี่ครับกำลังเช็ค back เช็ค four นะครับ เราอยู่กันที่ อาร์ บี หนึ่งสองสามนะครับท่านผู้ชม นะครับ มาเช้าเลยนะครับตีจากพะเยามา ครับมาให้หลายหลายปริ้นนะครับแปดจุด ใช้เวลาสักยี่สิบนาทีนะครับ เช็ค back เช็ค four นะครับ งานเราอยู่ที่เบอร์สองนะครับที่มี น้องๆยืนอยู่นะครับ เช้าๆนะครับ สักคลิปหนึ่งนะครับไม่ไม่ร้อนเท่าไหร่วันอาทิตย์นะครับวันนี้ สบายสบาย ครับก็เกี่ยวเก็บเกี่ยวประสบการณ์ครับการเสนอคลิปแล้วก็ สร้างเป็นคลิป ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับวันนี้เรามาให้ลายปริ้นนะครับ ที่ อาร์ บี หนึ่งสองสามนะครับเนี่ยบริเวณรอบๆชาวบ้านปงเตาอำเภองาวลำปาง หนึ่งสองสามหนึ่งสองสี่นู้นแหละครับเลยแคมป์เขียวไป หนึ่งสองห้าหนึ่งสองหกก็ยาวไปนู่นละนะครับ สองหกขึ้นดอยละนะครับท่านผู้ชม ครับ ชมวิถีชาวบ้านด้วยนะครับท่านผู้ชมบรรยากาศ ชมวิวรอบๆก็เป็นแปลงผักเนี่ยนะครับ เป็นมะเขือเป็นถั่วดิน ครับเป็นแปลงผัก ครับบรรยากาศแถวๆบ้านปงเตานะครับชนบทอำเภองาวลำปาง ครับวิถีชาวบ้านที่สบายๆนะครับเป็นปลูกข้าวโพด ปลูกถั่วดินปลูกมะเขือม่วงหลายอย่างนะครับ เก็บ วิวเช้าๆด้วยนะครับ มาพร้อมกับการทำงานสร้างทางรถไฟสายเด่นชัยเชียงรายเชียงของ มาลายมาให้ลายปริ้นนะครับท่านผู้ชมนะครับก็เก็บสักคลิปหนึ่งเช้าๆวันอาทิตย์ เช็ค backflow ละนะครับ เช็คระดับ ความ สูงต่ำ ของของหมุดของแบบ นะครับ นี่ครับ การทำงานนะครับเช้าๆ อาร์ บี หนึ่งสองสามบ้านปงเตาอำเภองาวลำปาง ครับเช็คเสร็จแล้วก็เริ่ม นะครับท่านผู้ชมนะครับตามมาชมใกล้ๆนะครับจะพาไปชมใกล้ๆมาให้ลายปริ้นนะครับวันนี้นะครับเช้าๆสักคลิปนึง ครับตามมาครับ ชมหลายๆมุมนะครับท่านผู้ชมนะครับ คลิปประวัติศาสตร์ การสร้างทางรถไฟสาย เด่นชัยเชียงรายเชียงของ เราอยู่กันที่ อาร์ บี หนึ่งสองสามบ้านปงเตาอำเภองาวลำปางนะครับ ตีมาเช้าเลยนะครับท่านผู้ชมครับมาให้ลายปริ้นนะครับ แปดจุดนะครับ เดี๋ยวก็จะตีไป พะเยาต่อ ไปเก็บงานที่พะเยาเช้าๆวันอาทิตย์ นะครับ ให้ชมบรรยากาศ ครับ เมื่อกี้เราไปเช็ค backflow กันครับ อาร์ บี หนึ่งสองสาม บรรยากาศเช้าๆนะครับท่านผู้ชมชมบรรยากาศเช้าๆบ่ายๆจะร้อนมากนะครับ สามสิบเจ็ด สามสิบแปด องศา ตรงรถ เคนก็เป็น อาร์ บี หนึ่งสองสี่ นะครับ อาร์ บี หนึ่งสองสาม แปด เสาแปดต้น อาร์ บี หนึ่งสองสี่ แปดต้น สิบหกต้น และ อาร์ บี หนึ่งสองห้า อีกสี่ต้น ยี่สิบต้นนะครับ ทั้งหมด ก็เป็นละขยักขยักนะครับ ต่อกันต่อต่อกันไปนะครับ ก็ทำ ยกรถไฟข้าม ถนนหมู่บ้านเนี่ยเส้นเนี่ยนะครับ เพื่อให้ชาวบ้านได้ ข้ามไปเข้าไร่นะครับเข้าไร่เข้าสวน ถัดจาก อาร์ บี หนึ่งสองสามถอยลงไปอำเภองาวก็เป็นสถานี บ้านปงเตานะครับท่านผู้ชมสถานีบ้านปงเตา บ้านปงเตาสถานีบ้านปงเตาก็จะเป็นทางลอดนะครับเป็นสะพาน ทำให้ ทำเป็นอุโมงค์นะครับ เป็นอุโมงค์ให้รถรอดนะครับ แต่ตรง หนึ่ง อาร์ บี หนึ่งสองสามก็เป็นสะพานยกรถไฟ นะครับเสาไม่สูงนะครับ เนี่ยครับให้แปดจุดนะครับท่านผู้ชมนะครับ ใช้เวลาสักยี่สิบนาทีนะครับ บรรยากาศเช้าๆนะครับท่านผู้ชม อาร์ บี หนึ่ง สองสามนะครับ อำเภองาวลำปาง แถวบ้านปงเตาสถานีปงเตาห่างจากสถานีบ้านปงเตาสัก กิโลครึ่งนะครับประมาณนั้นนะ ไปเจอกันที่พะเยานะครับท่านผู้ชม นะครับเรามาให้ลายปริ้นเนี่ยนะครับ เดี๋ยวก็เสร็จแล้วนะครับ ตีไปพะเยาต่อนะครับ ตามมาครับท่านผู้ชมขอบคุณที่ติดตามขอบคุณ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ Subscribe ขอบคุณที่เข้ามาคอมเมนต์ขอบคุณเข้ามาเพิ่มยอดวิวเข้ามาเพิ่มยอด Subscribe ให้แอดมิน ครับขอบคุณอย่างสูง นะครับถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยขอบพระคุณมากครับไปก่อนครับสวัสดีครับ